สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องบ่อพลอย Family ค่ะ อ่ะ วันนี้นะคะ เด็กหญิงบ่อพลอยนะคะ อาสาเป็นเด็กดีนะคะ ช่วยคุณพ่อนะคะ เข็นขยะไปทิ้งนะคะ เข็นมูลเศษมูลขยะนะคะ ช่วยคุณพ่อทำงานนะคะ ผิวก็กลัวเสียนะคะ สวยก็ห่วงสวยนะคะ ก็เลยต้องมีหมวกน้อยๆไว้บนหัวนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวผิวหนูเสียนะคะแม่แม่ค่ะ เดี๋ยวผิวน้องพลอยเสียเนาะ ความดีก็อยากทำนะคะ ความกตัญญูก็อยากช่วยงานคุณพ่อนะคะ เอ้ยเอ้ยมามาคุณพ่อป่ะ มา ไม่มีใครช่วยพ่อเดี๋ยวน้องเด็ก เดี๋ยวเดี๋ยวน้องพลอยช่วยคุณพ่อเอง หนูอาสาเป็นเด็กดีเอ้ย เดี๋ยวขอเติมพลังแป๊บ ขอเติมพลังแป๊บนี้นะคะ เข็นไปเติมพลังไปเอ้ย ตอนนี้รู้สึกว่าจะรักคุณพ่อมากๆเลยนะคะ เนี่ยเติมพลังให้น้องพลอย อ่ะไปไปต่อไปต่อ ไปต่อไปต่อเอ้ย ผิวก็กลัวเสียนะคะ แต่งานก็อยากช่วยคุณพ่อนะคะ เอ้ยไปดีกว่าไปต่อจะได้เสร็จจะได้กลับบ้านกัน เอ้ยไปไปไปโอ้โหสองพ่อลูกขยันขันแข็งมากเลยนะคะ <laughs> ตกลงไม่รู้พ่อเข็นหรือลูกเข็นนะคะ เนี่ย ไม่รู้ใครออกแรงกว่าใครนะคะ เอ้ยเอ้ย ไปไปพ่อมา หนูหนูน้องพลอยจะช่วยคุณพ่อเอง จะช่วยทำงานคุณพ่อเองนะคะ เอ้ย ห่วงสวยก็ห่วง ห่วงผิวก็ห่วงนะคะ เดี๋ยวผิวหนูเสียหมดเลยเนี่ย ต้องมีหมวกไว้ด้วยนะคะ กันแดด <laughs> อ่ะไปไปโอ้ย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  อ่ะไป เอ้ย เห็นไหมเนี่ย น้องพลอยเก่งที่สุดเลยแม่แม่ว่าหนูเก่งไหมคะ หนูช่วยคุณพ่อทำงานตั้งแต่เช้าเลยนะคะนี่ เอ้ยไปไปต่อไปต่อ เดี๋ยวถึงอ่ะบ่อขยะแล้ว นี่ น้องพลอยน่ารักที่สุดเลยนะคะ วันนี้ อ่า ช่วยคุณพ่อทำงานตั้งแต่เช้านะคะ อ่าจอดแวะก่อนพ่อแวะเติมพลังให้หนูก่อน เพราะว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง เอ้ยเอ้ยรักพ่อจังเอ้ยรักมากเวลาให้หนูกินเนี่ย รักที่สุดเลยอือหือ คุณพ่อรู้ใจจัง แวะเติมพลังให้น้องพลอยนะคะ อ่ะ เติมแล้วเสร็จแล้วไปต่อสิคะ ไปต่อค่ะ จะถึงหลุมบ่อขยะง่ายไหมเนาะวันนี้น้องพลอย อ่า มาเอาใจช่วยนะคะ มาลุ้นกันนะคะ ว่าน้องพลอยจะไปถึงหลุม อ่า ที่ทิ้งขยะหรือเปล่านะคะ ลุ้นๆกันนะคะ แม่ๆค่ะ เอาใจช่วยน้องพลอยด้วยนะคะ อ่ะไปไป โอ้ย โอ้ยจะถึงไหมเนี่ย <laughs> อ่ะเข็นดีๆลูกเข็นดีๆค่ะ อ่ะเดี๋ยวใกล้ถึงหลุมขยะแล้วใกล้ถึงที่ทิ้งขยะแล้ว อ่ะไปไปไป ร่วมด้วยช่วยกันนะคะร่วมแรงร่วมร่วมใจกันนะคะพ่อลูก สองพ่อลูก พ่อหนูอยากชิมอีกอ่ะ ไม่ไหวแล้วหิวอีกแล้วนะพ่อหิวอีกแล้วโอ้โหคุณพ่อใจแข็งมากเลยนะคะมาให้คุณลูกได้ชิมนะคะ ได้เติมพลังเอ้ยไปคุณพ่อบอกว่าอ่ะอีกนิดอีกนิดเดี๋ยวถึงแล้วเดี๋ยวถึงแล้วนะคะ อ่ะไปมานี่เห็นไหมน้องพลอยเก่งที่สุดเลยเนี่ยช่วยคุณพ่อเข็นรถเข็นเอ้ยเอ้ย ขอเติมพลังอีกไม่ได้เหรอพ่อ นะให้หนูหน่อยนะเติมพลังก่อนพ่อบอกไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวทำงานให้เสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยมีรางวัลให้นะคะ อ่ะไปไปต่อไปต่ออีกนิดเดียวลูกอีกนิดเดียวนะคะ <laughs> เอาเอาไปไปไปส่งพ่อลูกนะคะ โอ้ย ห่วงสวยก็ห่วงนะคะ งานก็อยากช่วยคุณพ่อนะคะเอ็นดูคุณพ่อทำงานคนเดียวนะคะก็เลยต้องมาช่วยคุณพ่อทำงานนะคะวันนี้เด็กหญิงบ่อพลอย อ่ะเดี๋ยวพ่อเอาทิ้งเองนี่อ่ะหนูยืนเป็นกำลังใจให้คุณพ่อนะคะเอ้ยเอ้ยเอ้ย เป็นอ่า เศษหญ้านะคะเศษมูลของ คุณแม่ของน้องพลอยนะคะเอามาทิ้งนะคะ เอ้ย คุณพ่อไม่ยอมเติมพลังให้หนูเนี่ยหนูเติมเองก็ได้เห็นไหมหนูได้ต้นสับปะรดกินแล้วนี่ไม่เติมให้หนูใช่ไหมเติมเองเลยนะคะเด็กหญิงบ่อพลอยนะคะอืม อาย่อยค่ะอาย่อย <laughs> เอ้ยสดใสร่าเริงแต่เช้าเลยนะคะวันนี้ อ่ะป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 ะ อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพ่อบอกว่า stop stop ก่อน มาช่วยพ่อเข็นรถกลับบ้านกันปะ ปะปะ อ่ะเดี๋ยวให้หนูเข็นเองก็ได้พ่อ รถเข็นเปล่าๆน้องพลอยเข็นได้อ่ะเอาเอาเข็นเองเอาเอา <laughs> ตกข้างทางแล้วลูกเอ้ย ทางอยู่ทางนี้โอ้ยน้องพลอย อืมอาสาจะเข็นเองเลยนะคะอ่ะไปไป ต้องช่วยกันนะคะเดี๋ยวตกข้างทางอีกไปเร็วไปจะได้กลับบ้านกันนะคะ เอ้ย หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะคือหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบ่อพลอยนะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบ่อพลอย Family นะคะ อ่ะไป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  กลับบ้านกันรักรออยู่รักรออยู่ โอ้ยรถเข็นคุณพ่อจะพังไหมเนี่ยน้องพลอยเข็นนี้หนูเข็นเองหนูเข็นเอง <laughs> โอ้ มันคันนะพ่อไม่รู้อะไรมากัดมาตอมหนูเนี่ยโอ้ยมันคันไปทั้งตัวเลยเนี่ย อ่ะไปไปไปต่อไปต่อ เอ้ยเอ้ย อ่ะ วันนี้อาสาขอเป็นเด็กดีหนึ่งวันนะคะเด็กหญิงบอกพลอยช่วยคุณพ่อทำงานตั้งแต่เช้าเลยนะคะแม่แม่ค่ะ หนูเก่งขนาดไหนเนี่ยหนูช่วยคุณพ่อทำงานแต่เช้าเลยนะคะ เอ้ย มันยังคันนะพ่อเนี่ยไม่รู้อะไรมาตอมหนูมาเดี๋ยวหนูช่วย ไปไป ไป อ่ะ ไปเร็วไปเดี๋ยวได้กลับบ้านกันแล้วเดี๋ยวถึงบ้านเราแล้ว เอ้ยเอ้ย นี่หนูช่วยเข็นคุณพ่อเนี่ยเนี่ย รถเข็นเปล่าๆหนูเข็นได้นะพ่อหนูเข็นได้นะคะน่ะใกล้ถึงบ้านเราแล้วเอา อ้าวไม่รู้อะไรมาตอมนะคะเนี่ย ขยุกขยิกใหญ่เลยนะคะ เอ้ยมันคันอ่ะพ่อมันคันเกาให้หนูหน่อยชิเกาให้หนูหน่อยชิ อ่ะขอเติมพลังก่อนเอ้ยไปไม่รอดนะคะเดี๋ยวไปไม่ถึงบ้านนี่ เติมพลัง เติมพลังแล้วอ่ะไปไปต่อนะคะกองทัพต้องเดินด้วยท้องเอ้ยเอ้ยเอาเอาเอา เอาเอาเอาไหนไปยังไงโอ้ยจะถึงบ้านง่ายไหมนี่ โอ้ยโอ้ยน้องพลอย อ่ะไปไป อ่ะเร็ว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  จะได้ถึงบ้านปะ ผิวก็กลัวเสียนะคะดูนะคะมีหมวกน้อยๆบนหัวนะคะเอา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 ช่วยคุณพ่อก่อนคุณพ่อบอกว่าช่วยเข็นก่อนช่วยเข็นก่อน เออจะทิ้งไว้กลางทางเลยนะคะเอาเอา เอาเอาเดี๋ยวให้น้องพลอยเข็นเองก็ได้พ่อมาเดี๋ยวน้องพลอยจัดการเองนี่นี่นี่เอาเอาเอา เอาปล่อยเลยเอาเถอะ หนูไม่เอาแล้วหนูไม่ทำแล้วพ่อหนูไม่เอาแล้ว พ่อใช้แรงงานหนูตั้งแต่เช้าเนี่ยน้องพลอยงอนแล้วนะ เอ้ยอ่ะพี่ปันไปช่วยหน่อยช่วยน้องหน่อยลูกไปนี่พี่ปันไปช่วยแล้วเอ้ยเอ้ย ขอชิมอีกสิพ่อยังเหลืออีกไหมในย่ามอ่ะเอ้ยจุกใจสิค่ะ จุกใจมากๆเลยเอ้ยเอ้ย ไปเดี๋ยวถึงบ้านคุณแม่คุณยายรออยู่ป่ะพี่หมอทองพี่ออมทองรออยู่พี่บัวรออยู่ ไปไปไปกลับบ้านเราเอ้ยเอ้ย อ่ะ อืมเอออายเยยค่ะพ่อค่ะอายเยย อ่ะสวัสดีค่ะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณแม่ก็ต้องขอพักความน่ารักของน้องพลอยไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ